ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ channel ตาณทาโร่ channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 71 แล้ว เป็นเทปประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้ทีมงานจะดูดวงและตอบคำถามของคุณพงษ์กันนะครับ คุณพงษ์ส่งคำถามเข้ามาในท้ายคลิปตอบคำถามครั้งที่แล้ว ทีมงานก็จะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการพิจารณาดวงชะตาให้ ทีมงานขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการเราตลอดมา โดยเฉพาะท่านที่ส่งค่าขนมโดยทาง Super Thanks และท่านที่สมัครสมาชิกเป็นผู้สนับสนุนของช่องเรา สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เพื่อที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไป
ใครก็ตามที่ต้องการให้ทีมงานตอบคำถามด้วยการดูดวง ทีมงานจะรับคำถามของท่านโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ท่านไม่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลจริง เพียงแต่บอกชื่อเล่นที่จะใช้ในการตอบคำถามมาก็เพียงพอค่ะ สิ่งสำคัญคือวันเดือนปีและเวลาเกิด สถานที่เกิด เพศและอาชีพนะคะ ต้องบอกมาให้ชัดเจน ท่านที่สนใจสามารถถามได้1คำถามนะคะ ทีมงานก็จะตอบคำถามให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทีมงานจะรับคำถามสัปดาห์ละ1ท่านนะคะ ใช้ระบบส่งก่อนได้ก่อน เราจะตอบคิวแรกเท่านั้น ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ ทีมงานจะตอบให้เป็นกรณีพิเศษ และทีมงานขอไม่ตอบดวงชะตาเดิมซ้ำภายใน 3 เดือนหรือว่า 12 เทปนะคะ หากท่านส่งคำถามไม่ทันก็ขอให้รอจองใหม่ในรอบหน้าค่ะ และเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube และทีมงานอาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ ท่านที่สนใจก็สามารถส่งคำถามได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เจ้าของดวงในวันนี้คือคุณพงษ์นะคะ คุณพงษ์แจ้งมาว่าเกิดวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2517 เกิดปีขานเวลาตี 5ไม่ได้ระบุสถานที่เกิดนะคะ มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างเมื่อเทียบเป็นจันทรคติแล้วนะคะ ตรงกับวันพฤหัสบดี แรม2ค่ำเดือนยี่ปีฉลู ขณะนี้มีอายุ 51 ปี 1 เดือน หรือย่าง 52 ปี ในเรื่องวันเกิดนี้นะคะ ทีมงานก็ติดนิดนึงว่าวันตามจันทรคติเนี่ยเป็นวันพฤหัส เพราะว่าเวลาตี 5ของวันศุกร์นะคะ ยังนับเป็นวันพฤหัสอยู่ เพราะว่ายังไม่เข้าถึงเช้าวันศุกร์นั่นเอง ซึ่งจะไปต่างกับวันเสาร์ที่คุณพงษ์แจ้งไว้นะคะ และปีนักษัตริย์ก็เป็นปีฉลูไม่ใช่ปีขานค่ะ
เพราะฉะนั้นทีมงานก็ขอยึดตามวันที่ 11 มกราคม 2517 เป็นหลัก คุณพงษ์ลองตรวจเช็คดูอีกทีได้นะครับ ว่าถูกต้องหรือไม่ ที่ทีมงานจะต้องหมายเหตุไว้ ก็เพราะว่าคนเกิดวันเสาร์ปีเสือ กับคนเกิดวันพฤหัสปีวัว มันเป็นฟีลลิ่งที่แตกต่างกันมาก คุณพงษ์ลองสังเกตตัวเองดูก่อน ว่าเราเป็นคนโทนไหนกันแน่นะครับ มาเราว่ากันไปตามนี้ เมื่อทีมงานได้ทำการผูกดวงแล้ว เจ้าชะตามีลัคนาอยู่ที่ราศีธนู 0 องศา 15 ลิบดา เพิ่งจะข้ามจากราศีพิจิกมาได้นิดเดียว ลัคนาจึงถือว่าคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างธาตุไฟและธาตุน้ำ เป็นคนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น มีความจริงจัง แต่ก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้ มีเป้าหมายและมีพิษสงคนหนึ่ง ในการดูพื้นดวงสิ่งแรกที่เราจะดูก็คือ เราจะดูดาวที่สถิตอยู่ในภพต่างๆบนจักรราศีเพื่อดูว่าในเรื่องหลักๆ 12 เรื่อง หรือว่าเรือนชะตานั้น มีดาวที่กำหนดศักยภาพของเจ้าชะตาไว้อย่างไรบ้าง เราก็จะไล่ตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงภพวินาศะดังนี้
ภพแรกคือภพตนุนะคะ มีดาวกุมลัคนา2ดวง คือ 18 คืออาทิตย์กับราหู 2ดวงนี้เป็นคู่ศัตรูกัน เรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย พูดภาษาพื้นบ้านโบราณเรียกว่าเป็นคนผีเข้าผีออก ในที่นี้เราจะมาดูว่าดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับดวงชะตามากกว่ากัน เราดูดาวอาทิตย์ก่อนนะคะ อยู่ที่ 26 องศา 36 ลิบดา คืออยู่ปลายปลายราศีธนูเลยต่อมาก็มาดูดาวราหูนะคะ อยู่ที่ 3 องศา 19 ลิบดา คืออยู่ใกล้กับลัคนามากๆ ห่างกันแค่ 2 องศา 58 ลิบดา เรียกได้ว่าแทบจะทับกันเลยนะคะ ถ้าระวังลัคนาไม่ผิดคุณพงษ์ก็จะเป็นดาวราหูมากกว่าอาทิตย์ นั่นก็คือเข้ากับคนได้ทุกระดับชั้น ไม่ค่อยยึดถือระเบียบกฎเกณฑ์ ความคิดของตนเป็นใหญ่นะคะ เชื่อมั่นตนเอง ใครขวางไม่อยู่ไม่ฟังคำสั่งใคร มีไหวพริบปฏิภาณดีเลิศ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคน แก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดี
ส่วนความมีระเบียบวินัยแบบอาทิตย์กับความหยิ่งทะนงนั้นจะเข้ามาเป็นบางทีบางครั้ง เพราะว่าดาวอยู่ห่างออกไป คู่ 18 เป็นคู่ที่เรียกว่ากลางวันกับกลางคืน คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ คุณพงษ์จึงมักต้องโยกย้ายบ่อย และส่งผลให้เป็นคนขี้หงุดหงิดอีกด้วย
ภพต่อมาคือภพกดุมภะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทอง จะเห็นได้ว่ามีดาว 4 5 6 เป็นก๊กเศรษฐีสุภเคราะห์ แต่ดาวเดินวิปริตทั้ง3ดวงเลยนะคะ พุธนะเดินเสริฐอยู่ในภพการเงิน เป็นคนพูดจาเป็นเงินเป็นทอง พูดเร็ว คิดสรตะเร็วกว่าคนอื่น และหาเงินได้จากการพูดการเจรจา
มีดาวพฤหัสเป็นนิจเดินเสริฐทำให้ใช้ความรู้ในการหาเงินหาทอง มีสมองใสดั่งแก้ว เรียนรู้เร็วกว่าคนอื่น แต่มักไม่แสดงออก ไม่ชอบอวดอ้างเรื่องความรู้ มีดาวศุกร์เดินพัก ปกติศุกร์คือเงิน เมื่อเงินไปตกช่องเงิน ก็จะเก่งเรื่องการเงิน การลงทุน หมุนเงินเก่ง แต่ศุกร์นั้นเดินถอยหลังทำให้การวางแผนการเงินนั้นผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง คิดสวนกระแส คิดไม่เหมือนคนอื่น ถ้าแบ่งการเงินเป็น3ส่วน ก็นับว่าดี2เสีย1 แม้ว่าจะวางแผนหรือคิดผิดบ่อย แต่ก็มีความรู้กับวาจามาช่วยเหลือเอาไว้ เป็นก๊กเศรษฐีแตก จึงมีการเงินที่ไม่สมบูรณ์
ภพต่อมาคือภพพันธุหมายถึงบ้านช่องที่อยู่อาศัย หรือความขนขวายพยายามของเจ้าชะตา มีดาวเกตนะคะเป็นดาวบุญ เจ้าชะตามักไม่ต้องดิ้นรนเดือดร้อนเรื่องบ้านช่อง มีบ้านที่อยู่อาศัยที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้แล้ว เจ้าชะตามีความพยายามในการช่วยเหลือ หรือพยายามเรื่องทำบุญกุศลช่วยเหลือผู้อื่น หรือเป็นคนที่คอยพยายามหาคนอื่นมาช่วยเหลือตนเองอีกประการหนึ่งก็คือมีญาติญาติหรือคนทางบ้านเป็นคนใจดี ใจบุญ ญาติญาติของเรามักเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือค่ะ
ภพต่อมาคือภพปุตตะที่หมายถึงบุตร บริวาร และช่วงบั้นปลายของชีวิต มีดาวอังคารได้ทำเนียบเกษตรบดี ทำนายว่าคุณพงษ์มีลูกหลานบริวารที่ฉลาด คล่องแคล่ว ขยันขันแข็ง โดยมากเป็นช่างหรือเป็นคนที่มีทักษะพิเศษ เช่น การดนตรี ขับร้อง หรือว่าเก่งงานฝีมือ แต่มักไร้ระเบียบ กล้าหาญ ชอบทำเรื่องเสี่ยงๆ ชอบความสะใจ สำหรับเจ้าชะตา เดิมทีไม่ค่อยขยัน และพออายุมากขึ้น ก็จะขยันขันแข็งขึ้นมา มีความกล้าหาญมากขึ้น
ภพต่อมาคือภพปัตตนิคือคนรักคู่ครองหุ้นส่วน มีดาวเสาร์เดินพักนะคะ ปกติเสาตกปัตตนิเนี่ยบางตำราให้ทายร้ายว่าเป็นพินทุบาท เพราะว่าคู่ครองจะนำความทุกข์มาให้ แต่สำหรับดวงชะตานี้ ดาวเสาร์เล็งกับราหูที่กุมลัคนาได้เป็นคู่มิตร จึงต้องถือว่าถูกกัน แต่ว่าเสาเดินวิปริต ความยิ่งใหญ่อลังการของคุณพงษ์กับคนรักและหุ้นส่วน จึงยังเป็นที่กังขา คือเหมือนจะดี แต่ก็ยังมีความขัดแย้ง เข้ากันไม่ได้ปะปนอยู่ด้วย ดาวเสาร์ที่ภพคู่ครองมีอังคารคู่ศัตรูโยกหลังมาจากภพปุตตะ 37 ทำให้คนรักกับบุตรหลานเข้ากันไม่ได้เลย แต่เมื่อมีเจ้าชะตาเป็นราหูอยู่ด้วย ทำให้ได้ 378 เป็นก๊กโจร ดังนั้นเมื่ออยู่รวมกันทั้ง3ฝ่าย คือตัวเราภรรยาและลูก หรือตัวเราหุ้นส่วนและลูกน้อง จึงจะเข้ากันได้ดีไม่ขัดแย้งกันค่ะ
ภพต่อมาคือภพมรณะ หมายถึงความเจ็บป่วยหรือความเสื่อมโทรมลง มีดาวจันทร์ได้ทำเนียบเกษตรบดี จันทร์ตกมรณะทำให้มักมีผิวพรรณผุดผ่องในตอนอายุน้อย และเมื่ออายุมากขึ้นก็จะหม่นหมองและเหี่ยวลง เจ้าชะตาไม่ค่อยสนใจดูแลใคร นอกเสียจากช่วงเวลาที่เจ็บป่วย หรือไปอยู่แดนไกล จึงจะสนใจดูแลเป็นพิเศษขึ้นมา จันทร์ที่ราศีกรกฎมี 4 5 6 เล็งมาครบก๊กเศรษฐี แต่ศุกร์เดินพักตามที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ เมื่อก๊กเศรษฐีอยู่ในภพกดุมภะมรณะ เจ้าชะตาจึงเป็นเศรษฐีในแดนไกลหรือต่างถิ่น หรือเป็นการไปร่ำรวยในต่างจังหวัด
ภพต่อมาคือภพกัมมะ หมายถึงเรื่องงานและสิ่งที่ต้องกระทำ มีดาวมฤตยู เจ้าชะตาจึงทำงานเหมือนใช้กรรมเก่า ทำงานที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน เป็นงานซับซ้อน หรือเป็นงานที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่ เจ้าชะตาทำงานแล้วได้ผลแบบตามบุญตามกรรม เพราะว่ามีดาวเกตเล็งอยู่ 90 ก็หมายถึงว่าส่งผลได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือทำงานอย่างหนึ่ง ได้ผลเป็นอีกอย่างหนึ่งแบบนี้เป็นต้น การพยากรณ์ดาวในเรือนชะตาก็ครบทั้ง10ดวงตามที่กล่าวมานี้ค่ะ
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมา คือการดูว่ามีดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ อ้างอิงจากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระเคราะห์องค์เกณฑ์คือ พระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้ นระเอกะจตุอัมพุกีตะสัตตะปัสสวทศ
ดวงชะตาของคุณพงษ์ลัคนาสถิตราศีธนู เราดูตามภาพก็จะเห็นได้ว่ามีอาทิตย์และราหูที่ภพตนุคือภพที่1 ราศีธนูนั้นเป็นราศีนระ เมื่อมีดาวภพที่1 คือได้เกณฑ์นระเอกะ ในตำราจักรทีปนีกล่าวไว้ว่า สูจากกินทางชัยสิทธัง พระอาทิตย์เป็นเกณฑ์จะมีชัยชนะเหนือข้าศึกทั้งปวง ราหูกินทางอาสาที่สัง พระราหูเป็นเกณฑ์จะมีคุณและยศวิเศษหาผู้เสมอบ่มิได้ ทำนายได้ว่าดวงชะตาสูงส่ง มีชัยชนะต่อศัตรูและอุปสรรคต่างๆ และมีความสามารถเหนือบุคคลทั้งปวง แต่ดวงนี้ก็มีดาวตกในช่องเวียนคือจันทร์ตกมรณะ จึงต้องทำนายเพิ่มเติมว่าจะเกิดการเสื่อมทรามและเป็นขาลงได้ในภายหลัง
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมา คือการดูว่าดาวได้รูปลักษณะพิเศษหรือไม่ ตามรูปจะเห็นได้ว่า ดวงนี้ได้จตุโกณหรือว่าจตุสไดถึงลัคนา มาจากการมีดาวครบ4ราศีธาตุวางตัวสมดุลเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก คือที่ภพตนุมีดาวราหูและดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูธาตุไฟ ที่ภพพันธุมีดาวเกตที่ราศีมีนธาตุน้ำที่ภพปัตตนิมีดาวเสาร์ที่ราศีมิถุนธาตุลม และที่ภพกัมมะมีดาวมฤตยูที่ราศีกันธาตุดิน ดวงชะตาที่ได้จตุสไดจะมีความมั่นคงในชีวิตไม่โยกคลอนและไม่ถูกโค่นล้มได้ง่ายๆ เพราะดวงดาวส่งผลค้ำยันกันและกัน ช่วยให้ดวงชะตามีความมั่นคง
เมื่อพิจารณาดาวในจตุสได ว่าสิ่งใดที่ทำให้เกิดความมั่นคง เราก็จะเห็นได้ว่ามีดาวอาทิตย์ ราหู เกต เสาร์และมฤตยู เมื่อจับกลุ่มแล้วจัดใหม่ก็จะได้เป็น 17 บวก 980 คือดาวคู่ธาตุไฟที่มีดาวก๊กวิญญาณอยู่ด้วย เราแปลความหมายตามดาว 17 นั้นเป็นวิทยาการ การตัดสินใจที่เด็ดขาด เรื่องเกี่ยวกับพลังงานหรือไฟฟ้า หรือเกี่ยวกับแสงสว่างก็เป็นได้ ถ้าเรามาดูทีละดาวก็คือ เสาหมายถึงงานก่อสร้างหรืออุตสาหกรรม ที่ทำให้กับอาทิตย์ คือรัฐบาลหรือราชการ ความมั่นคงของจตุสไดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือ ประคับประคองไว้ให้เกิดความสำเร็จ ถ้าเจ้าชะตาตั้ง mindset ว่าสิ่งที่กระทำมุ่งหวังเพื่อช่วยเหลือผู้คนทำให้เกิดประโยชน์กับสาธารณะ หรือทำไปโดยไม่หวังผลประโยชน์ของตน เป็นการกระทำที่เสียสละในทำนองนี้ ก็จะประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้นค่ะ
ในตอนนี้เราจะมาดูการพยากรณ์จรกันนะครับ ดาวจรของปีนี้ทีมงานจะแสดงด้วยเลขอาราบิกสีแดงรอบๆดวงเดิม แสดงให้ดูจากดาวใหญ่รายปีกันก่อน ดวงแรกคือดาวราหู เป็นดาวที่มาจากภพตนุ จรมาเข้าภพพันธุ เจอกับดาวเกตเดิมทำให้เจ้าชะตาต้องตัดสินใจเรื่องบ้านช่อง สิ่งที่มุ่งมั่นพยายามหรือความมั่นคงของชีวิตโดยมีเหตุหลักมาจากตัวเจ้าชะตาเอง
ดวงที่สองคือดาวเสาร์ซึ่งมาจากภพปัตตนิ จรมาเข้าภพสหัชชะ โยกหลังอังคารเดิม และโยกหน้ากับภพตนุ ซึ่งส่งพลังไม่แตกต่างไปจากดวงเดิมมากนัก ให้การสนับสนุนเจ้าชะตาเหมือนเดิมที่เคยเป็น
ต่อมาคือดาวพฤหัสและมฤตยูจร พฤหัสมาจากภพการเงิน มฤตยูมาจากภพการงาน ทั้งคู่จรไปตกอริทำให้เงินและงานจึงมีปัญหาอุปสรรค เรื่องเงินที่มาจากพฤหัสมีปัญหามาตั้งแต่เมษา67 และจะดีขึ้นเมื่อพฤหัสยกวันที่ 13 พฤษภาคม 68 เพราะพฤหัสจะจรไปเข้าภพปัตตนิ เมื่อกระทบกับดาวเดิมได้เป็น 157 ก๊กศักดินา และ 857 ก๊กศักดินาฝ่ายมืด หมายถึงคนที่มีอำนาจหรือคนที่มีอิทธิพลอาจจะเข้ามาเอี่ยว ส่วนปัญหาในเรื่องงานที่มาจากดาวมฤตยูก็จะยาวไปถึงปี 2572 หรืออีกประมาณ 4 ปี จนกว่ามฤตยูจะยกนั่นเอง
เนื่องจากทีมงานเห็นคุณพงษ์บ่นมาเรื่องลูกนะคะ เราจึงดูอังคารจรเพิ่มให้อีกดวงหนึ่ง เพราะว่าปุตตะเดิมของคุณพงษ์เป็นดาวอังคาร ในช่วงนี้อังคารจรเดินวิปริต คือเดินพักมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนปีที่แล้ว และจะเดินพักไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคม 68 นับได้ 104 วัน ส่งผลเป็นความขี้เกียจ ไม่กล้า ไม่ออกหน้า ไม่เดินทาง และไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น อังคารจรอยู่ที่ภพปัตตนิ คือมาอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าชะตา มาอยู่ใกล้แล้วแต่ไม่ขยับเขยื้อนไม่ลงมือทำอะไร และถ้าไปทำอะไรเสี่ยงๆ จะก่อให้เกิดความเสียหายแทนที่จะเป็นประโยชน์นะคะ และดาวอังคารวิปริตนี้จะเป็นไปจนถึงเดือนเมษาปีนี้นะคะ จึงจะยกไปเข้าภพมรณะ นั่นคือหลังจากวิปริตแล้ว บุตรบริวารก็จะอยู่ห่างไกลจากเจ้าชะตาค่ะ ในตอนนี้เราจะมาดูการพยากรณ์จรอีกวิธีหนึ่งก็คือการดูกาลจักรจรนะคะ ทีมงานได้ทำการหมุนดวงดาวด้วยกาลจักรเมื่อคุณพงษ์อายุเท่ากับปัจจุบันคือ 51 ปี แสดงตามวงจักรราศีสีแดงทางด้านขวามือนะคะ จากดวงกาลจักรเราจะเห็นได้ว่าดาวใหญ่คือดาวเสาร์ราหูและมฤตยู มีตำแหน่งตรงกับดาวจรที่อธิบายไปก่อนหน้านี้คำพยากรณ์จึงมีความคล้ายๆกัน และอังคารซึ่งหมายถึงบุตรบริวารก็ไปตกมรณะในตอนอายุ 52 คล้ายกันอีกด้วย มีสิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งของดวงกาลจักรนะคะ ที่ไม่เหมือนกับดาวจรก็คือ พุธพฤหัสศุกร์ก๊กเศรษฐีในภพการเงินของดวงเดิม พากันไปตกวินาศนะคะ ตกวินาศตั้งแต่อายุ 44 จนถึง 52 ปี และจะออกจากภพวินาศไปตอนอายุ 53 ปี ดังนั้นจึงพยากรณ์ได้ว่าตอนอายุ 53 ปีจะมีก๊กเศรษฐีกุมลัคนา การเงินการทองของคุณพงษ์ก็จะดีขึ้นค่ะ
ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณพงษ์นะครับ คุณพงษ์นั้นส่งคำถามเข้ามาว่าจริงๆเขาส่งมายาวกว่านี้เนาะเพราะว่าเขาโพสต์ไว้ในคลิปทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยรวมแล้วคำถามก็คือเขาทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ ซึ่งลูกไม่โอเคที่จะทำต่อ เขาก็เลยถามว่าจะไปต่อดีไหมครับ เพราะว่าถ้าเราอ่านแค่นี้มันคงจะแปลกเนาะลูกไม่โอเคเลยควรทำยังไงต่อดีอ่ะเรามาว่ากันอย่างแรกเราว่ากันในระยะสั้นๆก่อน เราได้ทำการดูดาวจรที่เป็นดาวอังคารกันไปแล้วทำไมเราถึงต้องสนใจดาวอังคารเป็นพิเศษ เพราะว่าสำหรับดวงของคุณพงษ์นั้น ดาวอังคารเป็นดาวที่บ่งบอกว่าลูกของเราจะเป็นยังไง เมื่ออังคารดี ลูกเราก็จะดี แต่ณตอนนี้อังคารโคจรพักไปเจอเสาร์ คือเดินก็เดินถอยหลัง เดินอยู่ก็เจอคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเขาอาจจะขี้เกียจเขาอาจจะไม่ทำอะไรอันนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเขาลงมือทำเจอเสาแปลว่าหวาดเสียวแปลอย่างเบาดาว37เจอกันแปลว่าหวาดเสียวแปลอย่างหนักแปลว่าร่างกายแยกเป็นสองส่วนเพราะฉะนั้นลูกเราใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยถึงแม้จะช้าหน่อยถึงแม้จะหนืดหน่อยก็ถือว่าดีแล้วในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอังคารมันแย่พอดีในตอนนี้อังคารยก2เดือนราศีหนึ่ง2เดือนถัดไปเขาก็เปลี่ยนละและ2เดือนถัดไปเขาก็เปลี่ยนไปอีกเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องให้กำลังใจเขามากกว่าเนาะอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหากเราพูดกันอีกเรื่องหนึ่งในเชิงของการรับเหมาในเชิงของกิจการดวงของคุณพงษ์นั้นมีดาวที่อยู่ในภพตนุแปลว่าฉันลงมือทำฉันทำเองมีดาวในภพปุตตะมีลูกน้องมีลูกช่วยเหลือแต่ว่าองค์ประกอบมันไม่ครบที่จะเป็นกิจการคนที่จะมีกิจการนั้นเขาจะต้องมีตรีโกณการมีตรีโกณคือการที่เรามีตัวเองลงมือทำมีลูกน้องคอยช่วยเหลือและจะต้องมีอนาคตมีแนวคิดภายภาคหน้าแปลว่าการที่ลูกเราไม่เห็นคุณค่านั้นคือเขาไม่เห็นการเจริญเติบโตว่ามันจะโตไปในทางไหนได้ซึ่งเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติและเป็นแนวคิดปกติที่จะเกิดขึ้นกับกิจการที่ไม่มั่นคงถาวรสถาพรตลอดไปเพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าสิ่งที่คุณพงษ์ทำได้ดีมันก็คือสิ่งที่คุณพงษ์ทำได้ดีครับไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเอาไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้เราน่าจะตระหนักรู้ได้ว่าสิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากตัวเราเองฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดไม่ได้มีใครมาสอนฉันมันเป็นอย่างนั้นเพราะเราเป็นราหูเพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่เราไม่ได้เรียนมาเราจะถ่ายทอดไปกับคนอื่นได้ยังไงเขาก็ต้องเรียนรู้วิธีเดียวกับเราเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องไปทุลักทุเลของเขาเองก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้ไปลองสังเกตดูก่อนเพราะว่าเรายืนอยู่บนความหมิ่นเหม่หลายเรื่องมากถ้าหากว่าเราให้วันเกิดผิดมาทุกอย่างทั้งหมดนี้ก็คือบือใช้ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราค่อยๆสังเกตแล้วมันเป็นไปตามนั้นและสิ่งที่เหลืออยู่ก็จะเป็นตามที่เราทำนายเพราะมันเป็นไปตามตรรกะการใช้ชีวิตของคนทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันดำเนินมาจนถึงจุดนี้ก็เรียกว่าทำใจและใช้ตัวเราเป็นส่วนการตัดสินใจที่ใหญ่ที่สุดนะครับจะไปต่อไหมคำถามที่ใหญ่ก็คือเราจะไปต่อไหมไม่ใช่ว่าลูกจะไปต่อกับเราหรือเปล่าเราจะไปต่อก็คือเราทำเราจะไม่ไปต่อก็คือเราไม่ทำเท่านั้นแหละครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพงษ์นะครับ
การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการตอบคำถามจากดวงดาวในวันนี้ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคำตอบของทีมงานตาณฑวะ จะเป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของคำถาม แฟนๆรายการ และท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ที่คอมเมนต์ได้ในคลิปนี้ ทีมงานขอขอบพระคุณที่ติดตามผลงานของตาณฑวะพยากรณ์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถาม ในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ channel ตาณทาโร่ channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ